สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast สิงคโปร์ดึงคนเก่งช่วยหาเงิน ไทยขายแผ่นดินหาเงินเข้าประเทศ วันที่ 25 ตุลาคม 2565 นายเฮงสวีเกีย รองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์กล่าวเปิดงานสวิส 2022 จัดโดยหน่วยงานพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการของรัฐบาลสิงคโปร์ที่รีสอร์ทเวิลด์เซนโตซาว่า รัฐบาลสิงคโปร์จะลงทุนเพิ่มอีก 50 ล้านดอลลาร์ ราว 1,900 ล้านบาท เพื่อดึงดูดและพัฒนาบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เราตั้งเป้าเพิ่มจำนวนคนเก่งด้าน AI ในสิงคโปร์อีก 2 เท่าภายใน 5 ปีข้างหน้า เฮงสวีเกียรองนายกสิงคโปร์กล่าวอีกว่า เราจะก่อตั้งกองทุนวิจัยแห่งชาติ NFR Fellowship กองทุนใหม่ AI โดยเฉพาะ เพื่อดึงดูดนักวิจัยแถวหน้าจากต่างประเทศ เข้ามาทำวิจัยในสิงคโปร์ นักวิจัยกลุ่มนี้จะช่วยดึงดูดและฝึกฝนคนเก่ง AI รุ่นต่อไปของสิงคโปร์ รัฐบาลจะเปิดศูนย์นวัตกรรม COI ใหม่อีก 3 แห่ง ครอบคลุม sector ที่กำลังจะเติบโตได้แก่ สิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์ เกษตรในเมือง ความงามและการดูแลตัวเอง ศูนย์นวัตกรรม 3 แห่งจะช่วยให้ธุรกิจ SME ทดสอบไอเดียใหม่ๆ จากสภาวะแวดล้อมที่ทันสมัย 25 ตุลาคม 2565 วันเดียวกัน ครม.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีมติอนุมัติหลักการ ร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน โดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย พ.ศ. ตามที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีมหาดไทย เสนอร่างกฎหมายนี้มีระยะเวลาบังคับใช้ 5 ปี นับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ร่างกฎกระทรวงได้กำหนด กลุ่มคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูง 4 ประเภท ที่สามารถได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้ที่อยู่อาศัยได้แก่ 1. กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง 2. กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ 3. กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย 4. กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ โดยมีเงื่อนไขว่า เขาต้องนำเงินมาลงทุนในไทยไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาท ไม่น้อยกว่า 3 ปี ได้สิทธิ์ซื้อที่ดินไม่เกิน 1 ไร่ และได้สิทธิ์วีซ่าผู้พักคำนับระยะยาว ผมเอามาเทียบให้ดูวันเดียวกัน สิงคโปร์ประกาศสร้างความร่ำรวยให้ชาติด้วยการดึงดูดคนเก่งด้านปัญญาประดิษฐ์ AI ที่สิงคโปร์ขาดแคลนเข้ามาให้ได้ 2 เท่าในปัจจุบัน ด้วยการก่อตั้งกองทุนวิจัยแห่งชาติด้าน AI โดยเฉพาะ เพื่อดึงดูดคนเก่งเข้ามาและฝึกฝนคนสิงคโปร์รุ่นใหม่ต่อไป แต่ในประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรา รัฐบาลไทยภายใต้การนำของ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผู้ประกาศรักชาติยิ่งชีพกับออกกฎกระทรวงขายแผ่นดินไทยให้คนรวยต่างชาติที่มีเงินมาลงทุนจิบจ้อยแค่ 40 ล้านบาท ซื้อที่ดินได้1ไร่แทนที่จะให้เช่า วันนี้ที่ดินใจกลางกรุงเทพขายกันวาละ 2-4 ล้านบาท ต่างชาติกระจอกมีเงินแค่ 40 ล้าน จะซื้อที่ดินได้กี่ตารางวา เอาสมองส่วนไหนคิดไม่ทราบ การสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศอย่างยั่งยืน ต้องสร้างคนเก่งให้ประเทศมากที่สุดในทุกด้าน ผมอยากให้ผู้นำไทยดูตัวอย่างสิงคโปร์ จีน ไต้หวัน เกาหลีใต้ ประเทศของเขาเจริญร่ำรวย เพราะการศึกษาการสร้างคนเก่งไม่ใช่การขายแผ่นดินกิน และพวกท่านรัฐบาลกำลังคิดอะไรกันอยู่ แผ่นดินไทยนี้บูรพกษัตริย์ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต แต่รัฐบาลกำลังจะเอาไปขายต่างชาติ เพื่อหาเงินมาอุดกระเป๋ารัฐบาลคิดได้อย่างไร ทุกวันนี้รัฐบาลก็ปล่อยให้นักลงทุนต่างชาติในคราบโจรเข้ามาเต็มประเทศ จนเป็นข่าวอยู่ทุกวัน นายทุนจีนเข้ามาตั้งบ่อนการพนันใจกลางกรุง ตั้งบาร์คาราโอเกะ ขายยาเสพติดทุกชนิดกันโจ่งครึ่ม เสพไม่หมดฝากไว้เสพต่อได้อีก ร่วมกับตำรวจไทยตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินคนจีน และยังบริจาคเงินให้พรรคการเมืองแกนนำรัฐบาลอีก แล้วอนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เราจะอยู่กันต่อไปอย่างนี้หรือ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ